สวัสดีครับผมพี่น้อง เมื่อนี้มากับฝนครับว่าสิพาพี่พาน้องมา หาเลาะเบิ่งเห็ดครับ มาลองเลาะเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ มันสิออกอีกบ่ครับ เห็ดผึ้งครับ ฝนตกพี่น้อง ครับพี่น้อง เห็ดผึ้ง ถือฝนครับ
งามๆเลย
ขาใหญ่
โอ้
เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง
สวยๆเลยกำลังบาน
ครับผมพี่น้อง มองแล้วดอก
เห็ดอยากออก แต่ว่า แดดบ่มีจ้ะช่วงนี้ฝน ฝนเร่งคัก
ครับพี่น้อง เพื่อสิพ่อเฮ็ดแต่ละดอกพี่น้อง ผึ้งนกยูงครับ พี่น้องดอกหนึ่ง
งามเลยเนาะ
โอ้กกขา
อืม
ดอกหนึ่งครับผม เฮ็ดก็อยากออกอยากออกพี่น้อง
แต่บ่มีแดด <laughs> น้ำป่าไหลหลากพี่น้อง ไหลแห้งขนาดเลย
ฝั่งนั้นก็มีฝั่งนั้นก็เป็นภู
อู้ย ฝั่งนั้นก็เป็นภูเลยจ้ะคันข้ามไปนี่กลับมาบ่ได้เลยจ้ะ ตาย้านฝนตกแห้งน้ำก็ไหล ลงมาจากภูเนาะ
เห็ดผึ้งข้าว โอ้ งามเลยครับ ครับดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ
เสียงน้ำเสียงดังดังน้ำเพิ่นไหลแห้งแห้ง
เพิ่งเข่าครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ยามเห็ดเผิงเนาะครับยามนี่มันมีเห็ดอื่นผลเลยครับ ดอกหนึ่งครับ เฮ็ดยาก นี่ครับ ได้บ่พี่น้อง บ่ทันเน่าเด้ อืมมันงามอยู่ เพิ่นถือฝนซื่อๆหน้าเลยดินิดหน่อย <laughs> ดอกหนึ่งครับ
ของว่าดอกสองดอกจ้ะ สะสมเนาะ แล้วก็ได้แกง
<laughs> ดอกงามๆเนาะ
ดอกงาม
ดอกไม่มาก
จ้าดอกนึง
ดอกหนึ่งครับ สิเกี่ยมไล่ยังอ่ะพี่น้อง
โอ้เพิ่งรู้ จ้ะ
ระโงกหน่อยพี่น้อง หกเหลืองหน่อยสามดอก บ่ใหญ่คือระโงกขาวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วครับฝนเศร้า
ยุง
<laughs>
ยุงหลาย ผึ้งขาวดอกนึงจ้ะพี่น้อง
นี่ผึ่งครับ หนึ่งดอก ไข่ระโงกพี่น้อง
งูเหลืองเนาะ จิกมาดู
โงกขาว
ขาว
ดอกหนึ่งครับ
ผู้มีหมู่คือเพิ่นแหน่
หนึ่งดอก ครับพี่น้องดอกหนึ่ง เฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดดิน
ครับผลงานเฮาพี่น้อง <laughs>
แกงเอาเจาะ
ครับเพิ่งเขาดอกหนึ่งพี่น้อง ปาดยุ่งเลยครับ ดอกหนึ่งครับ งามเลยพี่น้อง ครับพี่น้อง
อืม
ปาด ดอกใหญ่งามเลยพี่น้องนี่เพิ่งเขา ขาวจั๊วะ ดอกหนึ่งพี่น้อง ก็สิฮอดรถแล้วล่ะครับอวยแล้ว สิได้ เพิ่งเขาดอกหนึ่งครับ ครับผมพี่น้อง ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะอวยเมื่อล่ะครับมันบ่ได้ครับ มันบ่ค่อยออก ฝนก็ตก ได้ส่ำนี้แหละครับผม ครับกันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งให้นำนะครับเพื่อสิบ่พลาด คลิปต่อๆไปครับผม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า